สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ การทำเกษตรอย่าโลกสวยนะพี่น้องเราต้องมองการเกษตรแบบตามความเป็นจริงนะคะ อันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองให้พี่น้องฟังนะคะ อันนี้เป็นสาที่ขุดตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะพี่น้องประมาณเดือนพฤษภานะคะ กะอันนี้เป็นภาพแรกเลยนะคะ ที่เพิ่งขุดไปนะคะ หลังจากที่ขุดนะพี่น้องเดี๋ยวสิเว้าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ก่อนจะออกมาเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้ได้นะ ใจก็ผ่านการขาดทุนกับการซื้อต้นพันธุ์หลายๆชนิดมาลงนะคะ อาทิเช่นหมากสูงค่ะพี่น้อง ตายค่ะห้าสิบต้น เดี๋ยวจะมาบอกประสบการณ์นะคะ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำท่วมค่ะพี่น้อง ช่วงหน้าฝนน้ำท่วม ก็เลยต้องย้ายหม้องปลูกนะคะ นี่ประสบการณ์ชั้นดีเลยพี่น้อง การเกษตรนี่ต้องมีความอดทนนะคะ ล้มแล้วอย่าล้มเลยค่ะพี่น้อง ต้องพยายามเฮ็ดให้มันดีแล้วก็เฮ็ดให้มันได้
จมมิดเลยค่ะพี่น้องต้นนี้
ถ้าเราเฮ็ดแล้วมันบ่แม่นบ่ถูกต้อง เราก็ต้องปรับเปลี่ยนนะคะ จะอยู่จุดเก่าบ่ได้ ถ้าอยู่จุดเก่านี่เราเฮ็ดเกษตรบ่สำเร็จนะคะพี่น้อง
ไปปลูกคือเก่าค่ะ
อันนี้ใจก็บ่ทันได้สำเร็จ แต่ว่าใจก็พยายามเรียนรู้นะคะ อืม อันนี้น้ำท่วม ใจก็ต้องเอามาปลูกใหม่นะคะ แล้วก็หลังจากปลูกก็ต้องดูแลนำค่ะพี่น้อง ช่วงแรกๆก็จะรดน้ำประมาณอาทิตย์ละครั้งค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็จะเป็นพ่อกับแม่เรารดให้ อันนี้ก็ถ่ายทอดครั้งแรกที่เริ่มปลูกมะพร้าวตามขอบสระให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ปลูกแล้วน้ำท่วมก็ปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง ก่อนหน้านี้ใจเคยเอาน้อยหน่ามาลงประมาณห้าสิบต้น ตายเรียบค่ะพี่น้อง หมากสูงห้าสิบต้นก็ตาย ฝรั่งกิมจูก็ตาย อันที่รอดก็คือบักพร้าวเนี่ยค่ะพี่น้อง นี่นะคะถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งประสบการณ์ตรงเลยนะ